มามึง
น้ำมนต์อาบน้ำมนต์ป่ะ
อาบสิอาบสิ
ไปน้ำมนต์
วันนี้เป็นวันพระใหญ่เลยเนี่ย อ่าอีฮาเอาอะไรมาดูดิ Black Label ไอ้เหี้ยเมดเน็กที่อะไรอ่านไม่ออกเว้ย เหล้ายี่ห้ออะไรวะชื่ออะไรวะ
แบ็ค แบ็คค่ะอยู่ข้างใน
เหรออ่า มึงมาจากไหน
มาจากกรุงเทพ
มึงไม่ต้องมึงโดนเหมือนกัน
เดี๋ยวไปใกล้ครับ
จะเลือกพี่ปื้มหรือเลือกพี่โท
พี่โทนุ่มนวล
ถ้าไอ้ปื้มนี่ก็นะออกจากแนวโรคจิตและบ้ากาม
เรียกว่า hardcore ดีฝ่าอาจารย์
ไอ้เหี้ยชายโฉด เข็มจีตังป่ะ มีนะอ่ะ โอ้หมดแรงแล้ว ไอ้เหี้ยคนอุปถัมภ์หายสัตว์เงินไม่เข้าปวดท้องทุย
เหมือนเพื่อนทุกอย่างเลยแต่ว่ากลัวคนละอย่าง
เอามึง กูว่าไปโดนอะไรมาสักอย่างแล้ว หลับตานั่งสมาธินั่งทำจิตเป็นสมาธิ มาได้โทรมึงไอ้เหี้ยมานั่งข้างมาไอ้เหี้ยมึงเปิดแมสกันทั้งสองคนเลยไอ้เหี้ยเปิดแมสมาเปิดเลยไอ้เหี้ยมึงต้องกลัว มึงเปิดกันทั้งสองคนเลยมึงไอ้เหี้ยมานั่งซ้ายกับขวากูนี่ หลับตา หลับตาอีติปิโสออกมาออกมาออกมาเวลาของคุณออกออกมาออกมาไปไม่ไปไปไม่ไปมึงจะไปไม่ไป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 ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมาออกมากูออกมาออกไปออกไปเลยออกไปออกไปออกไปเลยออกไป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 เอานะออกไปเก้าอี้ออกไปออกไปไปออกไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไปไม่ไปมาจากไหนสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสักขะทาวุธแรงไปไงวะสักขะทาวุธังออกสักทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุออกไปออกไปออกไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสหลุดไปสักขะทาโอ้แรงไปไงวะสักขะทาวุธังใครมาช่วยที่ขาหน่อยผู้ชายมาช่วยขาหน่อย
ได้ได้
สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเวสะภุสะ ออกไปนะออกไปกูกูบาไรออกไปออกไปสักขะทาวุธังสักไปมึงไอ้ห่าไปไปทำเขาทำไมมาจากไหน สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอาสี่มาเนี่ยนะกูไปกันลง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  สักขะลงลงลงสักขะทาลงไปลงไปสักลงไปลงไปกูไปลงไป ลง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 เอาไปกูไปลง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 กูไปลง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  สักขะทาวุธังเวสะภุเอาไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังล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 งดึงดึงออกไปดึงมันออกไปดึงดึงมันออกไป ดึงมันดึงไอ้นี่ออกไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอาไว้ออกไปออกไปเอาเอาเอาเจอกันเจอกันกูไปเอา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 ไปกูไปเอาไปเอาไปกูไปเอาไปกูไปเอาไปกูไปเอาไปเอาไปเอาไปกูไปเอาไปกูไปเอาไปเอาไปกูไปเอาไปออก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 ไปกูออกไปกูไปออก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 ไปกูไปออกไปออกไปออกไปกูออกไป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 กูออกไปออกไปออกไปกูออกไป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 เฮ้ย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 ออกไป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 แล้วออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะสะเวสะภุสะสะภุสะภุสะภุสะเวสะภุสะภุเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะสักขะทาวุใสสักขะทาวุธังไอ้กูบาระยะไรทำไมกูบาระยะไรกูบาระเออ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 เอาเอาเอาเออเอาเอาออกไปออกไปหมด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  เออเออ เอาไป เอาไปหมดเอาไป เออไป ไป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 เออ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 ไปเบา เบาเบานะ เบายัง ขอบคุณเขาสองคนซะขอบคุณถ้าไม่ได้เขาสองคนกูไม่ช่วยชอบใครลองพี่โทพี่ปื้มเนี่ย ชอบใคร ห้ามชอบกูนะ ชอบสองคนกูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย กูขากูจะไม่ไหวแล้ว โอ้ย ยังไงแน่นอนไหมไอ้เหี้ย ขนตรงขนตาหลุดเลยฮะ เอาไอ้เหี้ย แหมไอ้นี่ชอบนะไอ้สัตว์ไปไปแตะหางเขาไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวป้านัดนะมึงทำแบบนี้นะกูจะกระทืบให้ เดี๋ยวมึงน้องนัดไอ้สัตว์มึงเดี๋ยวมึงเจอน้องนัด เฮ้ยเอาเอาเอาเล่าหน่อยนี่เล่าเล่าเล่า มา ไปนะ ไปดีเชิญคิวต่อไปไหม คิวอะไรละ เจ็ดคิว